ลองดูหมายนี้ครับ ลักษณะหมายนี้ก็เป็นบึงนะครับ เก็บน้ำไว้ใช้ตอนหน้าแล้งนะครับ อ่า ตอนนี้เริ่มมีบัวครับขึ้นมาก็ใบเล็กๆนะครับ ก็ยังไม่ถึงกับหนานะครับ เหยื่อที่ใช้นี่ก็กบยางนะครับ ลองดูก่อนครับว่าจะเดินเหยื่อได้ไหม ถ้าเดินไม่ได้ก็ต้องใช้ปลายางนะครับ น่ามีตัวมากครับตรงนี้ โอ้ย ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ โอ้โห น้ำสนั่นเลยครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นช่อนหรือว่าปลาตะเพียนนะครับ แต่บึงนี้ช่วงหน้าแล้งมัน น้ำพึ่งน้ำแห้งสนิทเลยนะครับ ชาวบ้านเขาก็มาดูดน้ำหมดนะครับ เขาก็จับปลาไปหมดมันไม่น่าจะเหลือนะครับ ปลาพวกปลาตะเพียนพวกอะไรเนี่ย น่าเป็นปลาช่อนมากกว่านะครับ ถ้าถ้ายังอยู่นะฮะถ้าเป็นปลาช่อนนี่ก็ตัวเป็นโลนะฮะเมื่อกี้เนี่ย โดนแล้วครับ กัดอยู่ไกลฮะ กัดแล้วกระชากเลยนะครับ ได้ตัวแล้วครับ ตัวที่สองมาแล้วครับ เสร็จกบยางครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกด Subscribe ช่วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ